มาเนอมาเนอมาเนอมาอยู่หลังบ้านเนอมาเนอเนอเนอเนขนกับบ้านอุบากนก็จะหนีไปละเอาโอ้ยจะจะมาลืมฮะฮะโดของพ่อของป้าป้าฮนป้าปเฮ็ดยิฮันพาพาพาพป้าป้าคือว่าโดนสิฮอมได้ได้่บา,พา าสีหอมนันนั่งเฝ้าโต๊ะปลายฮะเนี่ยไปกินเผากินยันเออมาอยู่น้ามือแล้วรัง,งสไเสเมื่อไอ้เคนจะซื้อรังไสรังซื้อแล้วนั้นไอ้เคนจะซื้อล้านปลายตรงนั้นอ่ะล้านปลายกับสามชิ้นกับล้านบางคนไทยเออกลางเต้นอย่ากลางเต้นอยู่นี่แหละ ห้อยห้อยห้องออกกันซื้อหลังนั่นเราก็เ้างกบต้องให้ไผมาเศารมไหมเขาอยู่เลยนองายมันส่งกันคืออยู่มก็บอมีงั้นแหละส่งไปแต่มึงล่ามันก็บม่ไหวเลยหาได้ล้วก็ส่งไปเออเอาฝากไ้ค่อยไปไหม อยากเศร้าเลยดึงปลาลุดดึงปลาลุดดึงเป็นเนีอยดีอ้นแล้วนี่ก็กลับมาเมื่อกี้เขาลงเลยนั่นเลยโจวพอถึอมันมันถูกใช้มันถูกหลงกังดิ่งตุมต่มตุมต่มตุ่มลุดเลยแย,ย่าโนไกแบบตัวนั่นแหละตอนตอนตอนปลาเชเวอร์มาเอาตกขาไข่ได้เนี่เนาะย่าเอาไข่ตกได้ไดอ๋อ ปลาเท่าปลานั่นบักหลายๆปลา,ปาดาลังลิงไงเออเชเวอร์คักแหละชุดเลยแหละนอครับยอกอีกสามเดือนเนาะ,ะก็จะร่างโต๊เพราะเราปลาพอกินเอาไปแอปอุตโนยปล่อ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 ย tốc fly Coi coi không Yeah Thì con càng vào đây, con càng nào Yeah Fly, tốc fly Anh à em không? Yàng không? พอบรรยากาศเฟิร์มเมือพอเอามามาทางนี้หมูนั่นหอดบ้านด้วยไซส์ขับใบฮอดบ้านและเด้ยเอาป้าเผาปาอยไปนี่กับเผาอยู่พี่ยาไป็นอกินกับเผาป้าเนี่ยเผาสลีเผาข้าวโพดกินแนวคลองมันบ่มบดอ่ะ ร่นพอเป็นยังหุ่นดีโกโพระโกโพระก็ทำมาไวเมาป่าบ้าป่าน่ะตามักแต่งคนชกอ้มาเนอมาเนอมาเนอมุกกำลังฮอมเลยเนี่ยมอสห่ะป้าจะกินตัวเนี่ยชกประเดี๋ยว เอาแม่เล่นตัวในพอดีงานตักลางไม่กล้างานเล่นน้ำไม่กล้ามาเล่นนำ้ำเนี่ยจุ้งลายอยู่ในเลยบิ๊มเฮ็ดจุ้งลายอยู่นี่เลย <Huh? S 2> 8, 4, อ่ะยังมีสองห้องว่างนะเด้สามห้องว่าง นหอโอเมก้ามารวมสองสามคนอยู anyway, right ่แล่อยู่นี่มีชีวิตชีวาเถอะพี่น้องสบายอกสบายใจอยากกินปลาก็แล่นองไาปลาพื้นด้นนล นั่นก็ยังร้อนนี่ร้านไส้พามาเลยนั่นรถอาวีผูเคียนเจ้าของร้านทองอ่านี่ภูเคียนนะเนี่ยดูที่ว่าเขาจะขายงาองๆม,มางางกาให้ลูกสาวเลยซองซองหลัง ใครร่วมก็เลยไม่จะล่างไปเกินแต่บาร์บีคิวหน้ามืดต้องใส่มาเต็มเยนั่นเอาพื่นมาหลายระวบนนีนัน่นนี่นั่นตัะพื่น เขาก็กินกินจนเหลือเขาอาจจะว่าเขาโลกเขาโจมตีไมก้าว่ากินทิ้งกินคว้างค้นจีนฮะเด้คนบักลอยๆไปเก็บทางขยะค้นหินเอาเงินให้เฟ้ยทจริงคนรวยคนจีนมาอยู่เมกาเรียก่านาทีกลางปีนด้แต่ไปเก็บทางขยะเพราะบูอยากให้ค้นทิ้งกันกินทิ้งกินขว้างหรขนาดเฟยเออมันทำลายโลกมันว่าให้เลยเออเดี๋ยนี้เขายกย่องมันต่ออยู่บ้านเขาเขาว่าบอดีเลยโบราณว่ากินทิ้งกินขว้าง เนี๋ยวเยอะบ้างเขาต้องเป็นน,นั่นแหละแม่ค่อยบาได้แล้วค่อยได้ขเขาเสียกม,มาให้มากินผัดใากิางมันกับเสี้ยนน้ำตาลป่นกันเลยผัวใบเป็นคนกินซะมาดิ <c oughs> แต่ก่อนมาไม่กล้าใหม่ๆเนาะของที่เขาที่มันติ่งมังแซ่บๆเนาะไปเอาคอเขาอ่ะว่าเอาไปให้หมาที่แท้มข้นโตมากินซะอ่าอ่ามันย้อมเสียเปรียบเดี๋ยวนี้เราขายหมดเลยเดี๋ยวนี้อยังก็ขายหมดกระดูกเครื่องงอกเครื่องง่าขายหมดเลยเดี๋ยวนี้เป็นเงินเป็นค่าหมดขายแพงกว่าชิ้นยังมีออ๋ คนกี่หลายบอลลีนแต่ก่อนเนาะแต่แย่าทิ้งแต่ก่อนเราก็มาต่อมาขายสองเดือนดอนสามดือนต่ออันลี่นนะนะเดี๋ยวนี้สี่ห้าซีบเออเออห้าหกซีบผุนปั๊ดตัว่าผู้บางคนเนี่ด่าจนบกล้าซื้อกินแพงเออปั๊ฮะเออเฮ้อเดี๋ยวกันเอาพรอมกันเอาใส่มันมันบอกว่ามันกินห้างแล้วเลยก็เอาใส่ใหม่นั่นใส่หัเอาเจ้าคุนยิงอันนน นั่งไหมเจ้าคุณหญิงทายแล้วได้นี่นั่งฟาตกนั่งฟาตกภูเขาเนี่ยเราอ่ะนั่งฟาตกเวออนั่งฟาต๊กหิวเขาจะห้องไม่ง่าก็ห้องลวนั่งฟาต๊กหิวเออเนาะแซ่บ่ะเออ ไอ้เคกกมพอกินนะเาพยังอยู่งหีเกี่ยวเนมออยู่ทั้งบนเนี่ยเอือบแหวนซี่นะนะไ้กินเต็มเอาท้องแ่ะว่บอกพวกนีเคเนี่ยเพื่ออันพวกพี่น้องเขากลับไปเลยด้วยอย่าอย่งาคนเบกหมดบอกมาแหบมาแวนจะคนด้อือฮะย่าอุ้งชนต้าขม้านน่โอมาได้ปลาเรนีเลยอ๋อหมูนี้เขาเข้ามา หลวเขาได้บอกให้ลืมได้ในวันเกิดอะ็รเลยลูกยังบอกนะต้องไม่เอาตรงไม้เอาแล้วทิ้งก็ไ่ไกลๆมากถึงอือตรงปิดปิดปิดพอพีเอ็ดดี้หอยหอยแม่น้ำนี่เอดนี่ได้ปลาคิงก็เป็นว่าอันก่อนพ่อไงสองคำอัญมก่อนไอ้นี่จนสดายอยากเอาแห้งขนาดไปลาคิงใหญ่เท่ใหญ่ว่ะพอ

กินมักเสียม <puis> ันเท่าอันตัวน wow. yeah, <Silver. S 1> ี drove, ่มาตัวนี้เห็นเสียมันคืนอะไรอ้ออ๋อหรอมามาอันขาวนี่ย่ามักขนาดเลยเออไพวาบ้านเฮาเนาะเขาให้เขากินมันก็บากินแหละอือมยังหอมยังจะกินอีกต่อหนึ่งลอยท่อมันยุบลงมาจะกินอี ครับแม่เล็กน้อยถ้ากินอาหารแสบๆกินชองชองโฟเม่เหล้วก็นั่งเทิงโซฟาแล้วก็กลับมากินอีกขั้นบางมื้อขั้นหิวก็หิวตลอดได้กินตลอดกินอีกเออแล้วก็มันเทิงเทิงแล้วก็อยู่ก็กินอีกเพราะว่าอ,อันมันน่าเป็นบางมื้อหรอกเป็นนั่นน่ะบางมื้อก็บกขยากอาหารบางมื้อก็โอาไม่คือกินได้เขาจะเป็นอย่างงีโอ้กินได้หร,รรรรรหรอกกินเธอได้แล้วเลยหรือเปล่โอ้กินตลอดเออคือการอันนี้คือการ เขาบอกว่าให้กินเข้าเป็นเวลามือ้อนึงกินเท่อหนึงสองเทื่าว่าจะเอายุยืมเพราะอันนี้สองกมีอ่ะโมโเลยนำ้ำแห้งจมหลายแห้งกินดีบางคนก็บริว่าให้เจ้ากินแล้วนะตายเราไม่ได้กินแห้งเสอเือแรกบอกเขาเ็า อันเวน่าเวน่หนทั้งนี่เอามาหินมาใส่ได้บอนะนะบอกเขามาหินมาใส่เดี๋ยวบอบอเนีทังยงลงไม่หาน้าเลยนะเฮนไปให้มากอากาศดีซะนมือนี่นาออากาศมัคข้างนาะอ้ากกินหลบสอกินหลบสองเฮ้กินหบสองไหกินรลับสองไหม เอ ly, เอต้องไปยุงบออาหารบมดบอกให้หนีเด้อเอออวดยงข้อวงข้องห่วงของกินนี่ถ้าหัวมันถ้ามันน้อยเนี่ยจะลักกินมดเลยนะบอโซนนานคนห่วงของกินนั่น มื่อเศร้าได้หลายกว่าหลายกว่าบ้านหรอโอ้น้ำลงหลายโอ้เนาะมันได้กินแล้วก็ได้ขี้ข้านมันตกเบ็ดอยู่หลังบ้านอันนี้ลูกสาวคนโตนี่ลูกสาวคนโต้เขาของน้องนี่ยเต่เขาไม่ได้บอกว่าอันบ่มีป่าอะไรนั่นนั่เออจะมีปัญญาเอาบ่อ ของรถคันหนึ่งมันก็ได้เท่าได้เราลดเลี้ยงแขกคนเข้าจีจรรถเออเข้าเขานะเราจอดรถซื้อหรือซิฟโกเลียนหรือซิฟโกเลียนมาหน้เชื่อบอยเคนเทือนึขาเขาเล่นเที่ยวซีซโมงยังบ่ได้เข้าคนมันหลายพอแล้วนะรถเจลิเวอร์นะรถเจลีเวอร์มันเต็มตูดไม่มาเจ้าป่ะบอกตัวตัวขาวพุ่นตัวสลาดพุ่นตัวสลาดก็ชื่อเจ้าของมาพุ่นมาอันนั้นมาพุ่นมาพูนเอาไปเข้าห้องเยียนบ่ได้นี่ สีหอมไปเข้าห้องเยียนอันย่างดีบหได้นี่โอาไปหาไปซงปลาลูกปลาหลานพอด๋วนี่มันได้แน่เลยนะเออเออฮะโอ้เอเระเราจะเออฮะสลากรัเก้นมากเก้มากยังไปเข้าห้องเยียนเท่าเพื่อนขนาดเออเออโอ้ยเทียมใส่หมามันดีแล้วหมามีคุณค่ากับมนุษย์หลายคนน่ะนะเออ ขาหักหมาได้พิมเดี๋ยวนี้มาไม่คุณนกล้าค่ะทำไมวอเมกาได้ซื้ออินชูเรนให้หมาตายมาหมาได้เงินบักหลายเอาหม,มาเขาซออาสมบัติยกให้หมาไป <c oughs> เรี้ยงหมาเขาเอาอพ่อ,อ,อลูกมันมักมีปัญหาได้เขาว่าเออลูกมีปัหาเขาว่าให้เลย <c oughs> เห็นบอกคนเล่าอันนี้ใส่ดีๆนะอเมริกายกสาสมบัติให้บักหลายๆคนนั่นปิ่มเห็นบ่กอาจารย์วันนั่นเมนบอกอาจารย์วันก็ได้สิแปได้เกินมาน่ะเออ,อ,อ,อ ยกเออยกมดกให้ฮะลกให้ยกคนให้คนต่างชาติได้คันลูกหลานเขาดื้อเขาบอกให้เขานั่นชื่อผู้จมาแล้วฮะเขาผู้ใจเขาบอกว่าบอแรเขาให้คนแค่แค่เด้โอ้คนเบิงแรงมาเด้เขาเขาเฮ็ดพี่นายกัมไปเด้ฮะอยู่ฟลอริดาเด้เงินจ็กกี่ล้านดอนนั่นนั่นก็ยกให้มาฮะเขียนพี่นกรรมไปบอกให้ลูกจ้าคนเอาให้ผู้เลี้ยงมา คนอยู่ล็อกฟอร์ได้คนเล่าที่เขายกสซตโซบัตให้ยกละบี้ักหลายอันไม่กล้ายกให้เยอะเยครับม่เด็กน้อยนี่คันมาใหม่ๆแทกแค่ไม่กล้าคันเพลินบ่เศร้านะเขาก็จะให้เหมือนเขาหักหเลยคนบทเถียงบ่กว่าเลยเขาจะว่าพิษว่าถือโบดเถียงเขาเลยห้าบวกห้าเป็นสามแล้วก็บทเถียงนะเมียเขาเขาหักได้คนสลายเขาหักคนแบบนั้นเข่คิดไฟไหมล่ะนะ ดูโนหอมามารอบสองเอรอบสองบอกเขารอบสองนี่ทั้งนี้ก็ยังมีอยู่คนบ่บาบีคิวยาบาบีคิวเอ้วนัสหลังบ้านหลังบ้านนี่แม่นาแต่ก่อนคิดว่ามาาเมริกาจะจะเป็นคนสั้นสองสั้นสามมาอยู่อพาร์ตเมนต์จะมาอยู่จันจีคืดแป็น คิดมืดนะจอมน้อเมริกาคอยให้เกียรติคนเขาท่านคนผู้ดีเปลาก็เอาอยู่นี่อาจายาปลาพ่นเนาะที่ไหนก่อนันเมื้อกับเมื้อหลดแล้วจำบ้านหลดแล้วปลาก็เอาเอาอยู่นี่คันย่อเอานี่ไปพ่อกินแล้วก็พ่อวะ อสิหอมเอาอยู่นี่พอกินแล้วก็พอหรเอาเล็กๆน้อยๆก่นะ่าอย่อ้ป้าอันเปินปั๊มน้ำหายใจอูว่าๆไาเลยรพื่อนเอาตา อคนไทยเขาว่าคนอุดมสมบูรณ์มีแต่คนอ้วนตายคนนี้เขาเราไม่อยากอ้วนก็เลยไปว่าเออเขาเรากลัวความอ้วนไอ้ทุกอยู่ไม่กล้านกินหย่อานแล้ว คนยางคืนเอารถอีกพวกเจ้าทีว่าขอรถไปหับอยู่พูเเธอน้าเอาเหือไปตัวแห้งเอาหอยนะงงเนาะบอแลวเอาเหือแน่หน้าย่ไปเอาเหือหือใ่เลยเหอนอนเนาะน่น้าคือไม่แปลงนน่นน่เขาเรามาตึกปลาขิงตึกปลาจำจี้จำจอกเลยแหละอยู่ลายหน้า ผนได้หาหูแหละไปไลายหน้าน่ะคูดไปเป็นแปลงแปลงพักไปเลยน่ะคูดพคดเอาเออง่ายง่ายเนาะเขาคูดเลยหันหลยคุดเป็นหน้าไปเลยบอได้ใส่แห้งเลยเคนคุดเห็ดแบบธรรมดาให้ดคือูดแปลงพักไปนะบอดได้คุดเลิกหนาะบ่ได้คุดเลิกอี๋ไ้นตื้น ไปได้ตุ้มเนาะเลือเป็นแบลายินไหเนาะท่านเข้าแต่ที่เปนท่านเอาเลยอ่ลายอีกกิโลเนาะป้าถ้าเขาโบโบมีกกับรถเอามาขายไปไปเที่ยวได้เป็นพันดอลลาร์นะอันที่หอมอันจักจักหน่วยก็อยู่คอสโก้ขายจีคอนที่มันมีขายนะจักหน่วยเราพ่ศ์อ่ะซิฟหน่วยต่อจะได้บ่ไดายบอดาตโซน่าท่านไหน น่ไปก็ทูกว่นเขาหลายเนาะเดี๋ยวนี้บุมีเนาะโอ้จยูนวนวลนึงก็ชีห้าสิบบาทไรเปเงินไทยเนาะจันเนาะเดี๋ยวนี้บุมี่ไมบุมมีมาขายสเอามาไทยกมดเอามาไทยกมดนะเดียโตีเโอยโตออเดอร์เอาบ่หวานี่คือกันหวานคือกันแต่หามมันก็บ,บสดคือข,ของเฮ้าหลยมันก็บ่คัาของขอานะสก้าแล้วเ ของ阿拉斯加มันอันดับหนึ่งป่าก็อันดับหนึ่งเขาเขาก็บอกเราเลยมาละตะเวทเอาห่อมาแม่ห่อมาแม่เนี่เอากินโบมดได้นี่ยโบมดได้คันเจ้าหนี้ป่าน่ะหออไม่หอยห่อไม่หอยนี่ตัวนี้สุกเลยเด้ พอบอกแล้วกินอาหารหมดแล้วจึงเมื่อเขาฟังเลยเอาในบ้านเนี่ยวา,าเอาหักพอนก็นให้เขาเศร้าเพื่อนขันเมียก็เขาจะไปซื้ลอล่อมาคุนปัดคนภูเขาเขานั่นพอนะบายโชคดีโชคดีจะหอนมันนะ เ้กองนี่นี่มันกินสักบาทมองกินอันอันนั่นแหรอันชิ้นยังหูนั่นเป็นรีบขนาก็เทกขนาแบบเป็นไผยคนนี้เออบ้าหน้าบอกบอกแอบอย่ต้าปัดเต้พหูดนนั่นเรอบต้าปัดเต้าหูด ล้มอเลย